เอานี่ครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศกำลังคึกคักเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมนี่ เป็นคิวของการคัดเมล็ดนะครับกับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับผมเป็นข้าวเหนียวหน้าปีครับพี่น้องครับนี่เนาะ นั่นก็คือน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดครับพี่น้องครับนี่ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมอย่างที่ผมได้เกริ่นนำ กับพี่น้องป้องปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการคัดเมล็ดนะครับ การคัดเมล็ดพันธุ์นะครับของแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับผมในแต่ละมือเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเป็นคิวนะครับของการคัดเมล็ด สำหรับข้าวเหนียวนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องป้องปายให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมนั่นก็คือน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดครับผมนี่เนาะซึ่งเป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับผมให้การตอบรับเป็นอย่างดีครับผม นั่นก็คือน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับเนี่ยมาเบิ่งขั้นตอนวิธีการนะครับ ของการคัดเมล็ดนะครับของเครื่องคัดเมล็ด จากแฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับนี่เนาะ เริ่มต้นจากนะครับนี่ เขาน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับที่เขาทำการเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาจากทงไฮทงหน้าหลังจากเขาตากนะครับแต่ประมาณสี่หาแดดแล้วครับพี่น้องครับนี่นี่ขนาดยังไม่คัดนะครับผมยังงามขนาดนี้นะครับ สิ่งที่มี ก็คือมีอย่างแน่เสียนตุกเขา
ครับมีเฟืองเนี่ยครับมีเศษใบไม้หยังเนี่ยแหละครับ
เฟี้ยง มีเฟี้ยงเศษใบไม้นะครับผมนี่ ค่ายเขาน้ำมันต่อเออ
ครับ ใช้เก่า
แล้วก็นอกจากนั้น
ตัดเอาเขารีบออกครับเหลือแต่เขาตรงๆครับ
เอ่อนอกจากนั้นมีไม้เมล็ดรีบน้ำเนาะ
ครับผม
เอาหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการนะครับผมในการคัดเมล็ดนะครับผม นี่จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ จากข้างล่างนี่เอาหยังออกเนี่ย อันนี้คือเมล็ดหญ้าครับพี่น้องครับนี่บ่เนี่ยปาดเม็ดหญ้านี่ คักบ่บาดนี่ปาดสำหรับเม็ดหญ้ามีทุกสายพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับถาดนี่ออกมานี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นเศษฟางครับพี่น้องครับ อ่านี่คือด้านแรกครับพี่น้องครับเนาะ เอาด้านต่อมาเป็นยังไงนะครับหลังจากเข้าสู่กระบวนการนะครับ ในการคัดเมล็ดนะครับซึ่ง การคัดเมล็ดเนี่ย เครื่องรุ่นใดว่าสันว่าหลายคนสอบถามนี่ครับผมเครื่องสั่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับที่มีชื่อว่า ไทเกอร์คาวาชิมะครับผมเครื่องคัดแยกเมล็ดข้าว เอส ซี เอส หกร้อย ส่วนทางนี้คืออหย่างนี่ คือเขาที่ เป็นยังไง
รีบค่ะเขาบ่เต็ม
เขาที่รีบเขาที่บ่เต็มเอามันคือแดงจึงครึ่งอยู่ โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่เป็นเขาที่รีบประการแรก ประการที่สองบ่รีบแต่ว่าบ่เต็มเพราะวันไหนนะครับเนาะ
ครับเจ้าปันปัน
นี่นี่ครับผม
อาจารย์เขียนดิ
นี่ออกมาเบิดนะครับ ออกมาเบิดนี่ครับผมนี่ครับเนาะ เออ เหลือแต่เฉพาะตรงนี้ครับผมพี่น้องครับ เอามาที่นี่หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือเมล็ดที่เราทำการคัดแล้วครับพี่น้องครับนี่ ปาดมีแต่เม็ดตรงๆครับผมนี่แดงจึงครึ่งอยู่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่คือข้าวที่ทำการคัดแล้วครับผมคัดแล้วนะครับผมนี่เนาะเอาหลังจากนั้นไปไหนบ้านี่ หลังจากนั้นก็มาทำการชั่งนะครับ อ่าทำการชั่งหนึ่งกระสอบเท่าไหร่เนาะทีมงานเนาะ
ยี่สิบห้ากิโลจ้ะ
ยี่สิบห้ากิโลกรัมนี่ครับผมนี่ยี่สิบห้ากิโลกรัมครับพี่น้องครับ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดหรือว่ากอของหกเตี้ยพันธุ์ใหม่นะครับผม ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่โอ้ยแดงตรงๆนะครับผม ข้าวคัดเมล็ดอย่างดีเนาะ หลังจากนั้นก็เลี้ยงกันไว้สิครับ ก็จะทำการเย็บกระสอบนะครับเพื่อที่จะส่งพ่อให้พี่น้องป้องปลายต่อไปครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาท้ายสุดเว้าใจพี่น้องป้องปลายได้รับฟังกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะได้เข้าสายพันธุ์นี่นะครับสามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไรฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับขออำลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม